สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า พาชมสวนจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิเป็นอ่าพาชมสวน อ่าสวนบักพร้าวจ้า อันนี้ต้นไม้กะกะเกียมต้นไม้เศรษฐกิจน้ำจ้าพี่น้อง แกมพวกต้นยางนะ นี่จ้าเป็นต้นบักพร้าวกำลังงามจ้าพี่น้อง เอาเกลือใส่จ้าแม่แล้วเอาเกลือมาใส่เลยทรงงาม บ่ได้มาสามเดือนใหญ่ขึ้นหลายจ้า รอบรอบสระนี่สิเป็น สวนบักพร้าวสวนต้นแนวกินจ้า อันนี้สิเป็น บักซีดาฝรั่งแดงทับที่เอ่อ ฝรั่งหงเป่าซื้อแต่ว่าท่านได้กินหน่วยดอกจ้า บ่ค่อยได้ดูแล ก็บักพร้าวเฮาจ้า รอบสระนี่สิปลูกบักพร้าวปลูกต้นแนวกินรอบสระจ้าพี่น้อง สิเน้นบักซีดาบักพร้าว พาชมรอบสาจ้าพี่น้อง ก็สิมีเอ่อหมักลิ้นจี่จ้า หมักลิ้นจี่งามคักได้อจ้าพี่น้องดูแลก็ง่าย จ้าบักพร้าว อันนี้ก็สิเป็นผักน้ำได้อจ้า ตรงนี้น้ำมันสิหึมจ้าพี่น้อง แม่แล้วก็เลยเอาผักน้ำมาปลูก เวลาหน้าฝนมันสิหึมจ้า นี่กับพี่น้องเบื้องต้นบักกอก ต้นอ่าอันนี้เป็นบักกอกแซบเลยจ้าต้นนี่แซบคักใส่ตำบักหุ่ง โดกโดกจ้าแต่ว่ามันทันได้สุก นี่ก็ หงเป้าซื้อจ้าแล้วซื้อมาปลูก ก็สิมีหมักเงาะจ้าในต้นหมักเงาะ บักพร้าวบักเงาะลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่งามทุกต้นจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปฟังทางขวาก่อนนะจ้าอ้อมกลับขึ้นมา สิพาไปเบิ่งต้นทุเรียนใหญ่จ้า ทุเรียน อันเห็นน้ำน้ำอยู่นี่สิเป็น อ่ามะแขวนจ้าพี่น้องต้นมะแขวน นี่ต้นนี่สิแม่นอ่าหมากบกได้จ้าเนี่ย มันขึ้นหลาย ขึ้นเองจ้าหมากบก อันนี้ฝรั่งแดงทับทิมสยามต้นสูงคักบ่ได้ตัดมัน มะพร้าว มะพร้าวแล้วซื้อมาปลูกเอ่อหกสิบต้นเจ้าเกือบร้อยต้นรอบสระเดียว ต้นยางนาจ้า สวนเฮาสิมีทั้งแนวกินทั้งเห็ดเด้อจ้า สิเกิดเบิดในต้นบักไฟจ้า ละมุด บักสีดา หมากไฟ นี่จ้าทุเรียนต้นงามๆนี่จ้าเป็นอุ้มอยู่นี่ จะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวน ปลูกได้สามปีแล้วจ้าเนี่ยจ้าอายุสามปีซ้ำนี่ล่ะ ดูแลยากคักได้จ้าพี่น้อง ใหญ่อยู่ได้อจ้า นี่ก็ ใหญ่กว่าแขนรัดอยู่จ้าต้นมัน ประคบประงมไว้จ้าต้นนี่บ่ให้มันตาย งามกว่าหมู่ ฟังข้าง อันติดถนนอันนี้ก็ถนนของเจ้าของนี่แหละจ้าถนนเข้าสวนเก่า เขาได้สองฝั่งได้อจ้าเนี่ย ข้างถนนก็สิปลูกยางนาจ้า ไม้เศรษฐกิจ หลานไส้อย่าเล่นน้ำนะอย่าเล่นน้ำ โอเค นี่ก็เป็น โอเคโอเคลดเลย นี่ต้นชมพู่จ้า บักพร้าวกำลังงามจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้มันหึ่มจ้าปลูกก้อนหมูแต่ว่าบ่ค่อยงามเพราะว่าหน้าฝน หน้าฝนมาน้ำมันสิหึ่มมาทางนี้ ภาษาอีสานเอิ้นน้ำหึ่มเด้อจ้ะพี่น้องถ้าแม่นภาษาไทยก็สิน้ำซึม หมากละมุดก็กำลังเป็นหมากเด้อจ้านี่ ลองดูหน่วยเอาเปาะแอะแปะ แต่หน่วยน้อยๆพี่น้อง แม่แล้วดูแลผู้เดียวรัดก็บ่ค่อยได้มาสามเดือน เฮ็ดงาน จ้าละมุดกำลังดก สวนเฮาใส่ระบบน้ำโซลาร์เซลล์เด้อจ้า พอหัว แห้งแดดดีน้ำแห้งไหลแห้งจ้า อันต้นไม้เศรษฐกิจนี่ก็สิยาวไปฮอดหนทางจ้ะพี่น้องปลูกไว้สอง สองสองแถว นี่ก็ถนนสวนลัดคือกัน นี่ก็ สาบ่อป่าสิมีประมาณแปดเก้าแปดเก้าบ่อจ้า อันนี้ปลาคา ฝั่งนี้อุโมงค์ต้นไม้ฝั่งขวา อันนี้รอบสากะ จ้าพี่น้อง มะกอกน้ำจ้ากำลังดก บ่ค่อยมีคนกินปานใดดอกจ้า แต่ว่าปลูกไว้ซุอย่างซุแนวบ่ให้มันอึดอยากอึดกิน มะพร้าวกำลังงาม เครือนี่ก็จะเป็นเอ่อเครือหมากกระทกลก นี่สิเป็นฝรั่งแดงทับทิมสยาม อะโวคาโด อะโวคาโดนี่งามทุกต้นค่ะ อืมมะพร้าวกำลังงามจ้ะพี่น้องมะพร้าวเนี่ยอายุสามปีแล้วจ้า นี่แหละสามปีได้ซ้ำนี่แหละจ้า นี่ก็อะโวคาโด
ซื้อกินลูกเงาะลูกเงาะนะ
อะโวคาโดงามทุกต้น นี่คุณแม่
ตายจ้ะนอนจัวมัน จะตั้งคักได้นอน
สวัสดีค่ะช่อง YouTube นะ สวัสดี นี่แหละจ้าคนดูแลสวน
สวัสดีจ้าแม่น้อมจ้ากำลังรดต้นบักพร้าวต้นไม้อยู่จ้า
ฝากกด Subscribe
<laughs> ฝากกดซับตะไคร้ให้ได้เด้อจ้าเด้อ สวนธัญรัตน์
สวนธัญรัตน์และปาริฉัตร
และปาริชาติลูกสาวสองคนจ้า
นี่ก็เป็นต้นบักมี่จ้า
นั่นหลานหลานช่วยรดน้ำจ้า
ลานทรายซอยรดน้ำต้นไม้
ปีใหม่เขามาช่วยรดน้ำ
ช่อง Sunday Channel นี่ก็ต้นเอ่อเงาะจ้า โอ้เก่งมากเลย ก็บักมี่จ้าขนุน
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างแนวอยากแนวกิน
อันใดที่กินได้ปลูกทุกอย่าง อันใดที่ชอบ
บักม่วง
มีเงาะ มีขนุนมีอะโวคาโด
สวนบักม่วงอยู่ข้างหลังก็มีอีกเด้อจ้าแล้วก็สวนบักขามแปร
สายพันธุ์
บักม่วงก็มีทุกสายพันธุ์ อันนี้ก็ฝรั่งแดงทับทิมสยาม นี่เขาบ่ค่อย ได้บำรุงจ้ามันก็เลยหน่วยหน่อย นี่จ้าอะโวคาโด พี่น้องลองไปปลูกเบิ่งได้อจ้าอะโวคาโดปลูกง่ายง่ายงามทุกต้นอันนี้ต้นทุเรียนอีกจ้า หมอนทอง
มีหยัง ปลูกไว้ตามธรรมชาติ
อะโวคาโดอันบ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นจ้าเพราะว่าอันเมืองเลยเขาเจ้าปลูกอะโวคาโดขายเนาะ
ใส่อันฝุ่นปีละเที่ยเพราะว่าบ่มีเวลา
อืม ยังว่าอันโดนๆแล้วก็มาใส่ปุ๋ย ขนาดซ้ำนี่ก็ยังงามมึงดู
ใส่ฝุ่นก็ใส่ฝุ่นอินทรีย์เฮ็ดเอานั่นล่ะค่ะ
ปลูกได้จ้าอะโวคาโดลองไปปลูกกันเบิ่งเนี่ยงามคัก บ่ได้ดูแลหยังยาก
ปลูกธรรมชาติ คนเดียวดูแลสวนเลยดูแลบ่ไหว
นี่ก็แม่นอะโวคาโดอะโวคาโดหลายต้นจ้าพี่น้อง แล้วถ้าเป็นหน่วยสิอันเอิ้นพี่เอิ้นน้อง มากินซอยจ้าถ้ามันหลาย ฝากกดติดตามให้ร้านน้ำในเด้อจ้ากด ซับสไครบ์น้ำในเด้อจ้านี่ต้นเงาะเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเล่นมาแวะมาชมก็มาได้จ้าติดต่อรัฐ เข้ามาได้จ้าพี่น้อง อยากมาเยี่ยมชมว่ามีอหย่างแหน่ อู้สวนเฮาลงไปข้างข้างล่างอีกจ้าแต่มันหกจะเป็นสวนมะขามเทศแล้วก็ สวนอ่าผักขาแล้วก็เป็นป่าไผ่จ้าป่าไผ่ธรรมชาตินะรถน้องชายจอดอยู่ อัน มันเข้าเต็นท์มากลาง ทางขวามือทางนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้จ้าสิลงให้เบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิเอาเปลมาแขวน นอนเล่นเย็นๆจ้าพี่น้อง แล้วก็สิกินอ่าตกปลากินปลาเผา กันอยู่สวนนี่แหละจ้า รถหมู่น้องมันสตาร์ทบ่ติด อันนี้ก็ เป็นสวนเฮาอีกจ้า อันนี้ถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งได้อจ้าเป็น นี่จ้าอะโวคาโด ลงให้เบิ่งหลายๆคลิปจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง อ่าสวนรัฐมีหยังแหน่ก็เข้าไปเบิ่งทุกคลิปจ้ามันค่อยสิรู้ว่ามีหยังแหน่ เพราะว่าสวนมันใหญ่จ้ามันถ่ายคลิปเดียวบ่เบิดจ้า เดี๋ยวพี่น้องสิ เบื่อก่อนก็เลยกด อ่าถ่ายให้เบิ่งเป็นคลิป เป็นคลิปไปจ้าพี่น้อง อัน ชมพู่น้ำดอกไม้จ้านี่รัดกับปลูกเอง นี่ก็สิเป็นรังผึ้งจ้าเลี้ยงผึ้ง นี่ป่าไผ่ของเจ้าของธรรมชาติจ้า ร่มรื่นดีคักจ้าพี่น้อง นี่น้องชายเอาเต็นท์มากางนอนนะ ตรงป่าอ้อยนั่นก็เป็นของน้องชายจ้า อืมมะละกอบักฮวงสุกก็บ่อึดกิน ฝั่งทางนี้ก็สิมีทุเรียนนำเด้อจ้า บัวสวยงาม สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอ่า หมองอื่นส่วนอื่นให้เบิ่งอีกจ้าพี่น้องเป็นคลิปๆไปจ้า ไปแล้วจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า